เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม NFT Play to Earn นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมารีวิวนะ เป็นเกมหุ่นยนต์ตะลุยจักรวาลครับ แล้วก็บุกด่านเพื่อสร้างรายได้ครับ เกมนี้จะเป็นสไตล์ turn-based นะครับผลัดกันโจมตีแล้วก็จัดทีมตะลุยอวกาศต่างๆครับ โดยจะมาในธีมหุ่นยนต์ครับ แล้วก็มีการสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ หุ่นยนต์ในเกมเองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 4 ธาตุครับก็จะมีธาตุไม้ครับธาตุน้ำธาตุไฟ แล้วก็ธาตุดินครับ ผมลืมบอกชื่อเกมไปนะครับ เกมนี้ชื่อว่า CAPVERSE นะครับผม CAPVERSE Game เนาะ เกมนี้เป็นเกมตัวที่ 2 นะ คือเวอร์ชันที่ 2 ของทางเกมครับ เวอร์ชันแรกก็ดังเหมือนกันนะครับทำรายได้ไปหลายร้อยล้านบาทเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่ 2 ครับ ผมก็เลยลองมาเล่นดู แล้วก็เวอร์ชันแรกเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะ ผมมาเล่นเวอร์ชันนี้ทีเดียวเลยครับ จากที่ลองเล่นมาพักหนึ่งนะ ตัวเกมก็เรื่อยๆครับเขากำลังพัฒนาระบบอื่นๆ ตามมาครับ เกมนี้มีเวอร์ชันมือถือด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นในมือถือครับ ผมเล่นบนเว็บ 3 ทางเบราว์เซอร์เว็บเนาะ โดยโทเค็นของเขานะครับ จะชื่อโทเค็นว่า CAP ครับ หรือว่า CAP แล้วก็จะมีอีกโทเค็นหนึ่งที่ชื่อว่าโทเค็น LAND ครับ จะเป็นในส่วนของ Chain BP20 ครับ หรือว่า Binance Smart Chain ครับ โอเค สมมุติว่าเมื่อเพื่อนๆเข้าเกมมานะครับ มันจะให้ทำการสมัครครับเพื่อล็อกอินเนาะ อันนี้ก็คือหน้ากระเป๋านะครับ แล้วก็จะแยกเป็นตัวเกมกับหน้ากระเป๋าสำหรับเกมนี้สามารถตั้งค่าได้ที่โปรไฟล์ของเราครับ กดที่ซ้ายบนนะ ก็จะมีให้เลือกภาษาครับ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ปิดเสียงได้ เปิดเสียงได้ครับ แล้วก็มีทางมือถือครับที่ต้องโหลด แต่ว่ามือถือเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ APK ครับ ผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ จะเล่นเป็นในส่วนของ PC แทนครับ เล่นผ่านเว็บง่ายสบายดีครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ มันจะเป็นดวงดาวแบบนี้ครับ เกมนี้สายฟรีไม่สามารถเล่นได้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องมาที่ Cosmic Market ครับ เริ่มต้นที่ผมซื้อไปเนี่ยก็คือหุ่นยนต์ครับ NFT เนาะ ก็คือ Common Mastery Box ครับ อันเนี้ยมันจะ 3 ตัวนะ 3 ตัวราคา 7,800 อันนี้เป็นโทเค็นของเขานะ เป็นโทเค็นในเกมครับ อันนี้ใช้ในเกมเป็นหลักนะ ชื่อว่าโทเค็น SUM หรือว่าโทเค็นซุมครับ ราคาหุ่นยนต์ก็มีหลายแบบนะครับ อันนี้ 3 ตัว 7,800 ซุมเนาะ ราคา 6 ตัว 15,600 ซุมครับ 9 ตัวจะอยู่ที่ 23,400 ซุมครับ แล้วก็จะมีแยกแบบซื้อตัวเดียวด้วย ตัวเดียว 2,600 ซุมนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันจะต้องจัดทีมอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ ถึงจะเอาไปเล่นได้ เพราะฉะนั้นไอตัว 7,800 ซุมเนี่ยผมก็เลยซื้อตัวนี้ไปครับ ส่วนวิธีการเติมเกมนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ Cosmic Market ข้างบนก็คำว่า Recharge ครับ กดเข้ามาปุ๊บนะครับสำหรับราคานะครับ นี่เขาจะเขียนว่าเลยนะครับว่า10 ดอลเนี่ยจะได้ 1,000 ซุมครับ แต่ที่ได้ตัวละคร 3 ตัวพร้อมเล่นจริงๆนะครับ จะเป็นในโปรนี้ โปรนี้คือ 80 ดอล8,000 ซุมครับผม อันนี้ที่ผมไอ้นี่ไปสมมุติว่าจะเติมนะ confirm ครับ ทีนี้เขาจะให้เลือก Network ครับที่เราส่งมาครับ เขารองรับทั้ง 3 ตัวเลยไม่ว่าจะ ERC BP20 แล้วก็ TRC ครับ สมมติว่าเรากดเลือกไปแล้วใช่ไหมครับปุ๊บ อันนี้เขาก็จะให้เราสแกนก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับสำหรับการเติมนะ เพราะว่าเวลาเราเข้าเกมมาเนี่ยเขาจะให้เราสมัครบัญชีอยู่แล้วนะครับ เชื่อมต่อกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยเนาะก็จะมีหน้ากระเป๋าด้วยนะครับ โอเค สมมุติว่าเราเอาเหรียญสุ่มไปซื้อกล่องเลยใช่ไหมครับ กล่องเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ที่ Spaceship ครับ เป็นรูปยานนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเหมือนแบบว่าเราดูของในตัวดูคลังอะไรอย่างนี้ครับ มันจะอยู่ในส่วนของ Storage นะปุ๊บ ถ้าซื้อมาเนี่ยมันจะมาโผล่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เราก็ทำการกดเปิดกล่องครับ เปิดกล่องปุ๊บ เราก็จะได้เป็นหุ่นยนต์ของเราครับ ทีนี้เราก็จัดทีมของเราเลยครับ เราจะเอาหุ่นยนต์ของเรานะครับ ตั้งตำแหน่งไหนเนาะ3ตัวของผมครับถ้าเราจะจัดทีมเซตแบบนี้เราก็กด confirm ไปเลยทำการ save ต่อไปเราไปที่การ Play to Earn ครับ Play to Earn เนี่ยจะอยู่ในโหมดของ Adventure ครับ เราจะใช้ตั๋วต่อสู้ในการเข้าด้วยนะ นี่ครับก็จะมีตะลุยด่านต่างๆ ซึ่งก็มีด่านตั้งแต่เลเวล1นะครับ ปลดล็อกไปด่านเลเวล2เลเวล3ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านเลเวล3ครับ เดี๋ยวมาลองที่ด่าน3-9นะครับ เมื่อเราชนะด่านเราจะได้เลเวลตัวละครนะครับ แล้วก็เหรียญ land ตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะลองกดสู้เลยละกันครับปุ๊บกด Battle ตรงนี้ครับด่านนี้เราจะเจอเชื้อไวรัสเอเลี่ยนนะครับ ซึ่งเราสามารถดูข้อมูลตัวละครของเราได้นะว่าเอ้ยมันมีpassive อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ Wave Attack บวก2%อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ดูคู่ต่อสู้ได้ครับ กด Battle ไปเลยปั๊บ ด้านซ้ายล่างเราสามารถกด Speed Up ได้นะครับ นี่มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ สามารถได้คูณ 2 นะ มันก็เป็น Turn Based โจมตีแบบนี้ครับ ส่วนตัวมันคล้ายๆ Click to Earn นิดนึง แต่ไม่นิดมากเพราะว่าเราก็ต้องเข้ามาเล่นครับ แล้วก็จัดทีมวางแผนนิดหน่อยครับ เกมมันไม่ได้มีอะไรเล่นยากนะครับ มันก็อยู่ที่ดวงเราครับว่าได้สุ่มตัวละครธาตุอะไรนะครับ โอ้ตายไปหนึ่ง <laughs> ไอ้ minion ผมตายละ ก็เมื่อจบเกมนะ เลือดตัวละครเราเหลือเท่าไหน มันจะเหลือเท่านั้นเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวรอเกมจบก่อนเนาะ โอเคค่อนข้างลุ้นนะเนี่ยจะชนะหรือเปล่า เนี่ยตัวนี้ผมเก่งสุดละไอตัวแบกผม โอ้แต่โดนแรงแฮะโอเคน่าจะชนะครับ อีกทีสองทีก็ตายแล้วเออปล่อย skill ไป นี่ครับชนะแล้วจะได้ทั้งเศษม่วงแล้วก็ได้เหรียญ land ครับผม อันนี้เขาเลือกว่าเราจะสู้อีกครั้งหรือเปล่านะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเลือดเราเห็นไหมเลือดของหุ่นยนต์เราที่ผมตายไป 2 ตัวใช่ไหมครับมันหมดแล้วนะครับ คือถ้าไปต่อสู้ในด่านอื่นๆเนี่ยก็น่าจะสู้ไม่ไหวครับ เราจะต้องทำการซ่อมแซมก่อนครับ กดที่ repair ครับผม การ repair นะครับ มันจะใช้ไอหินตัวนี้ครับ หินสีฟ้านะสมมุติว่าผมกดซ่อมทั้งหมดเลยละกันปุ๊บ มันก็จะทำการซ่อมทั้งหมดครับ ต่อไปก็จะพาไปดูในส่วนของ Daily ครับที่มีภารกิจนะครับที่เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะได้เหรียญ land เหมือนกันครับ อย่างเช่นชนะในโหมดผจญภัย 5 ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีโหมด Arena ครับที่ต่อสู้กับคนอื่นนะครับ เพื่อไต่ rank ไต่อันดับนะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลนะครับ เพื่อ earn เป็นรายได้ได้ครับ จะได้เหรียญ land ครับสำหรับ Ranking Season นะครับเขาจะรีทุกสัปดาห์นะครับ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์3ทุ่มนะครับ อันนี้เหลืออีก 2 วันนะครับ ก็จะรี Ranking แล้วนะครับเดี๋ยวเราลอง matching สักรอบไหมปุ๊บ มันก็จะทำการรอคู่ต่อสู้คนอื่นครับ นี่เจอแล้วครับผมโอ้ยค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวมี buff หมู่ด้วย โอ้ทำไมเขาออกอาวุธเร็วเหมือนกันนะ เฮ้ย เอาไป โอ้ใช้ skill 4,500 โอ้ยแตกหนึ่ง แตกไปอีกหนึ่ง แล้วก็มันอยู่ที่การจัดทีมนิดหน่อยก็ช่วยได้นะ ปาบ ปาบผมว่า skill ยังไงครับเหลือ2ตัวโอ้โหเหมือนจะแพ้นะครับ แต่มันก็ไม่แน่เอ้ยมันใช้ skill แล้ว ติด stun ด้วย โอ้ไม่เหลืออ้าวยังไม่ตาย ไม่มีปาฏิหาริย์แล้วแพ้เฉย เล่นต่อรอบนี้ก็ได้เหรียญแลนเหมือนกันนะครับนี่ ranking ลบไปอีก50ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโทเค็นซะหน่อยนะครับนี่มาที่บัญชีเราครับอันนี้บัญชีของผมนะครับก็มันก็จะลิงก์กับเกมนะตอนนี้มีอยู่ที่เหรียญ3 CAP 272 ซุมครับแล้วก็ land 3,000 กว่าเนาะเรามาดูที่ราคาเหรียญ CAP ตอนนี้ครับเหรียญ CAP นะครับเหรียญของเขาตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.04 ดอลลาร์นะครับ1เหรียญก็น่าจะประมาณสัก14 บาทอะไรประมาณเนี้ยครับณราคาตอนนี้นะแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าเนี่ยก็จะมีการฝากแล้วก็ withdraw ถอนได้นะครับซึ่งสามารถกดตรงนี้ได้เลย deposit แล้วก็ withdraw ครับโอนจากเกมไป wallet ได้เลยครับก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเกม CAPVERSE ครับแล้วก็ CAPVERSE เนี่ยเหมือนเขาจะเปิดตัวมินิเกมใหม่ด้วยนะครับใน TON ครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับของเขาก็มีหลายช่องทางเลย X Twitter Discord Telegram นะครับมีเยอะเลยนะครับส่วนเกมนี้จากประเทศอะไรผมคิดว่าน่าจะประเทศจีนนะเพราะว่ามันมีช่องเหมือนแบบช่องของทางจีนโดยตรงด้วยครับสุดท้ายวิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนหรือว่าสนับสนุนการลงทุนครับการลงทุนมีความเสี่ยงวิดีโอนี้ทำมาเพื่อรีวิวภาพรวมตัวเกมเท่านั้นครับผู้ที่จะลงทุนต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้แอดไปแล้วนะสวัสดีครับ